ตาสะเม็นข้างซ้ายสิได้หัว ตาสะเม็นข้างขวาสิได้ให้ ตาสะเม็นสองข้างสิเป็นจังใด สิถึงหัวถึงให้สันบ่เฮา คำโบราณนานมาเพิ่นว่าไว้ เขม่นขวาเรื่องร้ายข้างซ้ายดี งั้นหนูขอข้างซ้ายเอาทีทีซอยยิกยิกเลยคุณพี่ หนูชอบใจ หนูเกิดมาส่วนมากจะหนักขวา พบแต่เรื่องซัวซัวมามากมาย ให้กวดนี้ดีกวดเขาเริ่มต้นใหม่ ปีนี้หนูขอซ้าย ซ้ายทั้งปี แต่ความจริงวันนี้มีอยู่ว่า แฟนหนูเขาหนีป่าทำไงดี ตาสะเม็นซ้ายทีขวาสีที ช่วยหนูหน่อยค่ะคุณพี่ หนูอยากสะเม็นซ้าย